เจริญสุขเจริญพร คณะศรัทธาญาติธรรม กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน เช้าวันนี้หลวงปู่ขอน้อมนำธรรมะ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงบัญญัติไว้ ให้ภิกษุและพุทธบริษัททั้งหลายพึงปฏิบัติ มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ให้กับท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านได้นำไปปฏิบัติ สืบไปดังนี้ การทำบุญใส่บาตรพระตอนเช้า เป็นประเพณีสืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีผ่านมาแล้ว ทำบุญใส่บาตรพระ ได้รับอานิสงส์ ดังนี้ 1. การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ให้เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้มีสติปัญญาดีเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าสู่สุคติสวรรคโลก 2. การใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะติดอยู่กับคุณงามความดี 3. เป็นการบรรเทาความตระหนี่ความเห็นแก่ตัว สร้างจิตใจให้เป็นสุขและสร้างความร่มเย็นให้กับสังคม 4. เป็นการต่อบุญต่อลาภให้กับตนเอง 5. เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคล ที่เป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ 6. เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของเรา เอาไว้เพื่อความงดงามและเป็นเสน่ห์เอกลักษณ์ของชนชาติ 7. เป็นแบบอย่างการ ส่งต่อคุณงามความดีจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อให้ลูกหลานได้มีแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติสืบไป 8. เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องการ มีการเป็นอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ 9. การใส่บาตรเป็นการสร้าง ความปรองดองให้กับชาวพุทธ ให้เกิดพลังแห่งความสามัคคี ซึ่งพลังสามัคคีนี้ จะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ว่า สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีย่อมนำมาซึ่งความสุขให้หมู่คณะ สุดท้ายนี้หลวงปู่ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัยให้กับ พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติ อายุวันโนสุขังพะลัง สาธุ